สวัสดีครับ มื้อนี้มาฟังเด็ดๆ จากปู่ตาปู่ชีปะขาวเฮานะครับเนาะ มื้อนี้ปู่เพิ่นสิมีแนวทางตัวใดให้พี่น้อง FC ได้ฟังจากช่องเสกพารวยเด้อครับเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องเสกพารวยเด้อครับเด้อ มื้อนี้ผมเสี่ยเอกก็สิพาไปฟังปู่เพิ่นว่าจังไดครับ มื้อนี้ไปตีกันเอาให้เด็ดๆ เด้อพี่น้อง FC ไปฟังกันครับ
มาเป็นสักขีพยานว่าลูกหลานได้มีบุญร่วมสร้างพระพุทธศาสนา ขอให้ผู้โปรดภายลูกหลานพ่อลูก ผู้อึดอยู่อึดกิน ผู้บ่มีสันจะกินเด้อปู่เด้อ ซอยโปรดภายเป็นตัวเลขตัวโต ขอให้ลูกหลานได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในมื้อนี้เป็นต้นไป
เอา จักสิมีมนต์เฮ็ดหยังล่ะ เขานั่งก็นั่งกัน แต่ก่อนเขายังไปรักก่อน เฮ็ดจังเสียบ่เห็นบ่ คักแน่ตรงนี้เดี๋ยวนี้เสียงดนตรีบ่ คนมีเสียงเพลงในหัวใจ พุ้นน่ะ บ่แม่นธรรมดาเนาะ จังแม่นม่วนคักม่วน รักเต้นว่าฉันรักเต้นยังรักยังรักข้างหลังยังรักยังรัก มาหาเห็นสิว่าเห็นอยู่บ่ สิว่าทองเห็นพออยู่ว่าเต้นอยู่ข้างหลังอีนั่งล่ะ เฮ็ดกูชูกูชูอยู่น่ะ ทากูชูน่ะ พอมีทาใหม่ว่าว่า กับมีทาใหม่ถัดว่าอีนั่งล่ะ วอนปู่ขอหวยว่าท่านว่า วอนปู่ขอหวยว่าท่าน เอ้า ขอกะขอ ให้กะสิให้ พ่อกะว่าจังซี่แหละ พ่อกะเต้นอยู่ข้างหลัง พ่อกะยกโป้เด้ ยกโป้คือ เยี่ยมหลาย เยี่ยมหลาย พ่อว่าเยี่ยมมาก เยี่ยมมาก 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 พ่อว่า คักแน่ ท่าเต้นเฮ็ดจังไดพ่อ ท่าเต้นเฮ็ดโอเค ว่าแม่นท่าเต้นโอเคเด้ พ่อเฮ็ดท่าใหม่เด้ จักว่าพ่อเฮ็ดจังได ท่าใหม่พ่อ เร่งคือเร่งปืน เร่งคือเร่งปืน เฮ็ดท่าใหม่ เอาเด้อ เขา เอาเด้อ คันว่าโยตอง โยตอง โยตอง ไว้ตองปิวเวง ปิวเวง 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 ว้าย ว่าว่าดีแท้ เฮ็ดจังซี่ล่ะพ่อ พ่อเฮ็ดจังซี่ ท่าใหม่เด้ อีนั่งกองกอยจังว่าอะไรเหรอ
จำได้อยู่จ้ะปู่
ท่าใหม่พ่อเฮ็ดจังซี่ เฮ็ดจังซี่แหม
จ้ะ
เฮ็ดจังซี่ล่ะมื้อนี้พ่อม่วน
เฮ็ดไปฮอดวันที่ 16 บ่ปู่
เฮ็ดไปเรื่อยๆ
ๆ เรื่อย
เฮ็ดท่านี่ล่ะ ท่านี่ล่ะ มีท่าใหม่อีก พ่อเขามีตัวเดียวว่าค่ะ ตัวเดียวนี่ ตัวเดียว
ตัวเดียว
ตัวเดียวนี่ ท่าใหม่ก็มี ก่อนสิออกลีลาก็เฮ็ดจังซี่ก่อน เฮ็ดจังซี่เนาะ ท่าเต้นเด้ ท่าเต้นเด้ ตัวเดียวเด้ บาดนี้เฮ็ดจังได๋ฮู้จักว่าท่าเต้น โหไหน โหไหน ให้จังทีเนี่ย เกี่ยวกัน เกี่ยวกัน
ห่วย
ขามันคือเป็นแปดขาโตขาหลังขา
แม่น
ท่าเต้น
ท่าเต้น
ท่าเต้นแปดขามือก็เฮ็ดจังซี่แล้วเอาลงบ่ได้คือว่า เฮ็ดจังได๋สิเอาลงได้ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคุณเลี้ย
30 บ่ครับ
ไม่ใช่ เออ ตัดออกนี่ ตัดออก ถ้าตัดนิ้วได้ก็ตัดแล้ว อันนี้มันตัดนิ้วไม่ได้ มันเลยหักลงอย่างนี้ ก็เหลือเท่าไหร่
สามบ่ครับ
ใช่ไหม เหลือสามใช่ไหม
จ้า
เหลือสามแล้ว นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต
โอ้
สามกะมา ห้ากะมา ป้า คือว่ามวนแท้พ่อ โอ้นะ
อีกแล้ว
ว่ามวนนะพ่อ เอากะว่านะโมทุกมื้อเลยนะ นะโมสามจบ นะโมสามจบ พ่อกะว่าจังซี่ใช่ไหม ผู้ใดสิว่าหลายกว่านั้น
เอาใส่ร่วมกัน
ว่าที่จบว่าบ่ได้เด้อ
เอาใส่ร่วมกันบ่ครับ
เอาใช้ร่วมกันทั้งตัว ว่าร่วมกันเฮ็ดจังไดสิได้ นะโมสามจบ บ่เชื่อว่าลองเบิ่งเด้อว่ามีจักโตอยู่ในหั่น
เอาแปดใส่นำบ่ปู่
ฮะ เอาหยัง
เอาแปดใส่นำบ่จ้ะ
นะโมตัสแปดกะว่ามี ว่ามีว่า แต่นะโมตัสสะ เออ จังไหนจังว่านะโมตัสแปด ว่ามีนะ ว่ามีนะ
หาตัวนะปู่ สามมาแล้ว แปดมาแล้วนะ
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต อะระสามโตกะมี ว่าอะระแปดโต ว่ามี มีเท่านั้น
สามมาเนาะ นึกว่า เออ ว่า เอ้า แปดมาสินะปู่
เออ มันเป็นจังซั่น เขาถือว่าปัญหา เขาก็ให้ตีง่ายๆ ตัว เขาตีง่ายหลายมันคือสิคืออีนางสมพร ว่าเป็นทาง อีนางสมพรตีง่ายหลาย 95 ว่าซั่น ให้ตรงหลาย ถืออย่าไปชื่อเด้อตัวนั้น เอาไว้ ศูนย์หาไว้ ถูกกับ 15 95 ไว้ว่าเอา เห็นว่าเป็นจังไหน วันนี้ต้องให้เป็นปัญหาสักหน่อย ถามว่าพ่อรอโค้งสุดท้ายไหม ไม่ต้องรอโค้งสุดท้าย
ขัน
เพราะว่าโค้งสุดท้ายมันไม่มี มันมีแต่สายตรงสายด่วน ด่วนอีกเลย
ปู่
ต้องอีกแล้วว่าจังไหน
รับ
รับหยังล่ะ
เงิน FC
เออ
จ้ะ
อันนี้ขันอะไรล่ะ ขันนิมนต์
จ้ะ รับส่วน
ขันนิมนต์ ขัน เราต้องมนต์ให้ลูกหลานแหน่อีกพ่อเออ
FC เสี่ยเอกปู่
เออ เขาบอกเสี่ยเอก อันนี้แม่นบ่
จ้ะ ครับ แม่นทั้งสองต้นเนาะ
เออ FC ว่าเขียนเอก แล้วก็อีนางกล่องก่อน
จ้ะ
ครับ
ขอมอบถวายให้ปู่ตาปู่ชีพระขาวได้ร่วมบุญร่วมกุศลมาลูกเนาะได้กรวดน้ำทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลทำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรเท่านั้น
ครับ
บัดนี้ให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานนะลูกเด้อ ด้วยบุญบารมีปู่ชีพระขาวของปู่ตาปู่พุ่มปู่บุญคุ้มเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าช่องมาเป็นสักขีพยานมาลูกหลานเมื่อนี้ได้ห่วมทางห่วมแต่งแล้วเด้อทางพุทธศาสนาอีนั่งหลักกับสินายนั่งไปเขาทั้งวัดทั้งวัดแล้วลูกเด้อเอาไหวพ่อให้มีโชคมีชัยให้มีโชคมีลาภให้มีโชคมีหมานให้สุขภาพแข็งแรงให้เงินไหลน่องให้ทองไหลมากิจการงานให้เจริญก้าวหน้าทุกผู้ทุกคนแล้วลูกเอา
สาธุ
หางไม่ดีใจแล้วลูกเด้อหางไม่ดีใจเอาเด้อเหลือไม่แห้งเด้อเหลือไม่แห้งลูก เอาอันนี้พอรับแล้วเด้อ
ครับ
รับแล้วว่าเป็นหยัง ไม่หยังอีกวันควักควักคักคักไอ้
ปู่คะทางขวาค่ะปู่
ขวาเหรอ
<laughs>
อีนาง59มาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ฟังแล้วด้วย95มาเห็นว่าพอไหวว่า
อืม
ว่า เขียนไว้กับว่าเอาอันนี้เอพีว่าลูก
ค่ะปู่
เอพีร่วมถวายวังแล้วรวยหาเก้าวังแล้วรวยเก้าหา เบิ้งชื่อว่าชื่อที่พอเอ้ยจังที่กับไม่เนาะ เอาให้ไม่โชคไม่ลาภไม่โชคไม่หวานแล้วลูกเด้อให้เงินไหลน่องให้ทองไหลมากิจการงานจะเริ่มก้าวหน้า เฮ็ดอียังว่าสมพ่อใดก็ให้ได้ว่าสมพ่อมีก็ให้ไม่ให้ร่ำร่ำเรื่อยเรื่อยให้ถูกหวยทุกคนวันที่16แล้วลูกเด้อ
สาธุค่ะ สาธุ
เอาได้อยู่หรอกน้ำได้ไงน้ำได้โตว่าเดี๋ยวไหนน้ำได้โตเนาะ ว่าช้างไปว่าระวังหกไว้พ่อระวังหกไว้ก็ต้องระวังสิ
อืม
พูดอะไรออกมาก็ต้องระวังหกอ่ะ ไม่งั้นคือระวังหกกัน น้าเว้า
ขอบคุณ FC ทุกๆท่านที่มาร่วมบุญนำทางช่องเสี่ยเอกพารวยเนาะพี่น้อง FC ครับผม
อย่าให้น้ำได้ น้ากินบักข้าวให้กันได้ให้น้ำได้
ขอให้ทุกท่านร่ำๆรวยๆ
แต่ว่าคือระวัง
เรื่อยๆไปนะครับ
ตั้งใจ เอาบุญไปที่ทาง
เป็นบุญกุศลใหญ่เฮานะครับเนาะ
ร่วมกันว่า
เพิ่นก็ได้มาวัดปู่เททองเนาะพี่น้อง FC ครับผม
ญาติมันหก
ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเสี่ยเอกพารวยเด้อพี่น้อง FC ครับผม ร่วมบุญนำกันไปเรื่อยๆเด้อพี่น้อง FC ครับผม
ว่ามันใจก็ มันแรง
ไปหน้าเข้าไกลแล้วพี่น้อง FC
ระวังหกก็แล้ว
ครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC
หกเอาไว้หมอมันเฮียนั่นน่ะ ตั้งแต่ตั้งมาถามว่าหกอยู่หม่องไหน หกอายุหม่องมันเฮียนั่น มันก็เลยหก
อยู่หม้องน้ำบักพร้าวติปู่
น้ำมะพร้าว
อยู่ข้างหลัง
ระวังหก ก็สิกินกระวังหก ชื่อแทงมัน หกละเนาะ
อย่าหกมาหาเสี่ยเอกเด้อปู่
หกละเนาะ
<laughs>
หกบาท หกบาท หก
หกกับ 5 6 นี่เนาะ
ว่าแม่นเด้อ
แม่นบ่
ว่าแม่น 5 6
ครับ ลองตีกันเบิ่งเด้อ เบิ่งมือปู่เพิ่นเฮ็ดจั่งใดครับผม ลองตีกันเบิ่งนะครับผม ครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ